อยากเข้ามหนึ่งมสี่โรงเรียนเบญจมราชูทิศ นครศรีธรรมราช ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เปิดรับสมัครเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม หนึ่ง และม สี่ ทุกแผนการเรียนเปิดรับสมัครช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนมีนาคม
แล้วมีสอบเข้าเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม หนึ่ง และม สี่ ทุกแผนการเรียนมีการสอบช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ถึงปลายเดือนมีนาคม
แล้วประกาศผลสอบเมื่อไหร่ครับ
ทางโรงเรียนจะใช้เวลาในการประกาศผลสอบไม่เกิน เจ็ด วันหลังจากการสอบ
มีสอบวิชาอะไรบ้างครับ
ระดับชั้นม หนึ่ง หลักๆจะสอนวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม สี่ หลักๆจะสอนวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ
แล้วค่าเทอมเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมม.ต้นห้องเรียนปกติ ค่าเทอมประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี ค่าเทอมประมาณ สองหมื่นสองร้อย บาท ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที พี ค่าเทอมประมาณ สองหมื่นสองร้อย บาท ห้องเรียนพิเศษ อี พี ค่าเทอมประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท ค่าเทอมม.ปลาย ห้องเรียนปกติ ค่าเทอมประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ห้องเรียนพิเศษวิศวะคอม ค่าเทอมประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี ค่าเทอมประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ห้องเรียนพิเศษ เอส เอส ไอ พี ค่าเทอมประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ห้องเรียนพิเศษ อี พี ค่าเทอมประมาณ สามหมื่นสองร้อย บาท สำหรับใครที่อยากเข้าเรียนต่อโรงเรียนเบญจมราชูทิศ นครศรีธรรมราช ก็สามารถเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยคอร์สติวสอบเข้าม หนึ่ง และม สี่ เรียนสดออนไลน์ผ่านซูม สอบถามได้ที่แอปเขียว แอสไซ จุฬาติวเตอร์ได้เลยนะครับ